เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online นะผมเกมดีๆที่เรารักกันนั่นเองแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวจริงๆกะจะมารีวิว ของตกแต่งของราตรีนะครับนั่นก็คือ Luna Eclipse Bracelet อะไรนั่นนี่นะผมอ่านไม่ออก ก็จะเป็นตรงข้อมือนะมันจะเป็นการสะสม Execute นะผมเพิ่งซื้อมาไม่กี่วันก่อนนี่เองยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเลยแต่ว่าจังหวะที่กำลังจะมาอัดเนี่ย skin ใหม่เขาเข้ามาพอดีนะครับก็จะเป็น skin นี้นะครับ โลตัสนะครับ <laughs> เรื่องเกรดที่ขอโทษด้วยโอเคส่วนเรื่อง skin เนี่ยจะเป็น skin ที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับคือสู้ skin ของ ไอ้นี่ได้เลยอะที่ใส่ชฎาผมว่าสวยมากเป็นระดับทองนะครับโดยวิธีการรับ skin นี้นะครับก็คือแจกฟรีด้วยนะวิธีการรับนะครับให้เราเนี่ยกดเข้าไปเล่นนะโหมด 44 หรือว่า 41 ก็ได้นะครับแล้วเราจะเจอกับ QR code ตามโปสเตอร์ตัวละครจะมีโปสเตอร์เจสซี่กับยูรินะครับถ้าเป็นยูริเนี่ยจะได้ skin ของราตรีนะครับแต่ถ้าเป็นโปสเตอร์ของเจสซี่นะครับก็จะได้เป็น skin ของติมนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าราตรีเนี่ยตึงๆจะเป็นยังไงในโหมด 4 vs 1 นะครับหรือว่ากงวิญญาณนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยคือแบบ skin เนี้ยตั้งแต่ผมเล่นมารู้สึกว่าเป็นคนที่สุดแล้วหน้าไม่ลอยด้วยเห็นปะ กงกลางว่ะด่านนี้เนี่ยราตรี god อยู่นะว่าไม่ได้นะครับผมแล้วคือผมใส่ทะลุยันมาด้วยอ่ะ ประตูคือไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามีน้อยมากครับผม พระราชบุตรองฟ้านะโอ้โหเป เลย เปหมดโอ้โห ยูรินักเป เขาเล่นฟอร์ชัวเกิน เฮ้ยโหข้าวสาร เราวางหุ่นไว้ก่อนเขาวิ่งมาขวานะที่ผมเห็นอยู่ อ่ะ step ไหนเนี่ย step ไหน อันนี้ โอ้โห เดาทางไม่ถูกเลยฮะ ดีนะจับคอนะเป้ไว้ทันไม่ทันรอบนี้ โอเคประตูหมดแมปแล้วมั้งน่ะ เหมือนจะมารอบวนกับผมตรงนี้นะ ยังวนอยู่ปะ วนอยู่ก็บีบคอไปก่อนนะครับ ตะไบแบบว่าผิวมาก สวนไหม เรียบร้อย วับ ดูเสียง นี่โคตรเท่51ที่คิ้ว ด้านล่างมีคนสวดอยู่ เอ้ยผมวิ่งไปไหน มีใครรู้บ้าง เออติด แต่เรารีอันนี้ก่อน รีบิงก่อนเมื่อกี้ผมบิงเยอะไปหน่อย อยากรู้ไงว่าเวลาเรากด Curse Bell แล้วบัตรลัดมันขึ้นเยอะอะ แบบว่าไอ้นั่นมันจะขึ้นเยอะตามไหม stamina เฮ้ยน้ำมนต์ น้ำมนต์เตโมโอ้โห สวนคือมันไม่ได้จะสวนหนีอ่ะ มันสวนเพราะมันจะปาน้ำมนต์ใส่ สุดยอด กินบอมมหัศจรรย์ เรายืนหน้าตู้เลยครับเดี๋ยวเขาต้องออกมา จับคออีกหนึ่งทีตายแอะ คือถ้าสมมติว่าราตรีทุบตู้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่ามันจะเป็นการบีบคอเลยซึ่งคือถ้าออกไม่ทันอ่ะมันจะต้องโดนบีบสุดท้ายแล้วถ้าเรายืนนิ่งๆเขาก็จะออกมาเองนะ คือมันเป็นจิตวิทยา จิตปรุงแต่งจิตหลอน คิดเยอะนอนน้อย อะไรประมาณนั้นนะ แล้วผมไล่เยอะโอ้ ผักม้าโดน เอ้ามีสายสิญจน์เกิน อันติมาเวกไง เอ้ยเดี๋ยวนะกด curse ดูกัน โหนี่บัตรลัดขึ้นพอบัตรลัดเต็มหลอดแล้ว stamina ขึ้นเยอะมากครับ ว้าว ไล่ชิวๆนะเราเล่นชิวๆ มันเป็นด่านของเรา ไป ว่าพุ่นมาตบ มุดของฟ้าก็โดนครับ ใจตัวเอง เรียบร้อย แล้วผมพาโค โอเค หุ่นตรงนี้ผมน่าจะถูกเคลียร์ไปแล้วปะ สวัสดีครับ อ้าวติดหุ่น ปง เข้าวางแต่สินเยอะมาก เจอนะยามหนัก เอา ตบ ผมมีทะลุยันนะคุณจะแปะยันใส่ผมเหรอ ตอนนี้จับคอ เอ้ยต่อไปผมหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วผมก็หมุน วนได้2 ที ของฟ้าใช้ไม่ได้ รู้ป่ะแบบ ตาหวานมากอ่ะ ทุกคนดูตาดิ หวานจริง เป็น skin ฟรีที่รู้สึกว่าโคตรดีเลยนะเอ้ยโหชิจา
แล้วว่ากูจะเอาให้สาสม
ก็บอกแล้วจะเอาให้สะสมอ่ะ
โอ๊ยใครมันทำมันเจ็บนะเว้ย
เฮ้ย บีบไม่โดน ตบลมตบลม ได้เขาฉีดยาไปก่อน ไปไล่คนอื่นแล้ว ผมปล่อยเขาฉีดยานะให้เขาเล่นบ้าง เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยเรามายืนลำกันดีกว่า หาที่ลำหาที่ลำ เรารอลำอยู่ ผมปักสองแท่นแล้ววะ
อย่าให้รู้นะว่าใครทำ
เดี๋ยวค่อยไปลำดีกว่าเดี๋ยวผมไปตั้งห้องแล้วก็นั่งลำ ตอนนี้เดี๋ยวไปไล่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมีคนรอด ยูริเดี๋ยวค่อยไล่ครับ เมื่อกี้หุ่นผมหรอ ดีเลยเมื่อกี้
พี่ยิ่งอยาก
เอาแล้วอยู่ข้างบนสอง เจอกันบ่อยเกินไปแล้วนะ เฮ้ยหยุดก่อนพี่เบรกทัน แปะ อาจารย์เอตัวเอง สวย ตอนนี้หายูริได้เลย ผมคิดว่ายูริน่าจะเข้าไปตรวจแต่เมื่อกี้มานพเขาเป็นคน ทำแท่นนะผมว่ามานพน่าจะสวดปะ เจ๊ใครอะ มานพเลย แล้วพี่บีเข้ามาหา มันจะเข้าสารใจผมเกิน ยูริอยู่ไหนแล้วนะ ยูริขึ้นแท่น34ครับ ชัวร์มานพอยู่ตอนนี้อยู่สะพาน เขาพังหุ่นผมนะ จิ้มคอ ตายครับผม เนี่ยนะครับราตรีด่าน กงกลางก็ ค่อนข้างที่จะแบบ OP อยู่นะ คือเป็นด่านที่แบบว่ากดลายเซอร์ได้ดีมากครับผม เซอร์นี่เล่นยากจริง และนี่ก็คือความสวยของ skin ใหม่นะครับ ที่แจกฟรีด้วย ใครที่จะทำกิจกรรมเนี่ยก็รีบๆทำนะเขามีเวลาจำกัดนะ สำหรับคนที่สแกนไปแล้วไม่ได้เนี่ยก็ไปแจ้งทีมงานนะ เพราะอาจจะเกิด bug ได้ ผมเห็นมีคน bug อยู่ ไปสแกน QR code แล้วไม่ได้ skin นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมมารีวิวความเท่ของเอฟเฟกต์ให้ด้วยไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ